สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ เดี๋ยววันนี้มามืดค่ำกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้มีเหรียญสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้ผมอยากจะได้นะครับ ได้มาห้อยนะฮะมาเลี่ยมสามห่วงขึ้นคอนะครับนะเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ ออกโดยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารหรือวัด พระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกเหรียญรุ่นนี้พิเศษยังไงนะฮะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ไม่เหมือนใครนะเป็นพิมพ์นั่งนะนั่งยองกระบองเอียงนะครับปลุกเสก2วาระก็คือวันจันทร์ที่4เมษายนและวันอังคารที่5เมษายนนะครับมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับร่วม121รูปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับหลายท่านนะครับไม่ทราบว่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ก่อสร้างครั้งแรกในเมืองไทยเรานะก่อสร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1900 หรือประมาณ665 ปีก่อนเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยก็คืออยู่ที่วัดพระพุทธชินราชนะใครยังไม่รู้รู้เลยนะครับนะนี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยนี่เลยนะฮะพิมพ์นั่งยองกระบองเอียงนะครับวัดจัดสร้างเองนะฮะแล้วก็พิธีพุทธาภิเษก ยิ่งใหญ่อลังการนะครับนี่ผมได้มาจริงผมอยากจะได้มาเลี่ยมห้อยคอเพียงแค่เหรียญเดียวแต่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าเหรียญสวยและพิธีพุทธาภิเษกดีนะครับพระเกจิอาจารย์ร่วม121รูปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะด้านหน้าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับพิมพ์นั่งยองกระบองเอียงนะครับนี่นะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่ง ท้าวเวสสุวรรณนะองค์นี้นะครับจะ ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารนะฮะของพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งตามความเชื่อนะเขาบอกว่านะ ก่อสร้างพร้อมนะ พระพุทธชินราชนะเพื่อเอาไว้ปกป้องคุ้มครองอารักขา องค์พุทธชินราชนั่นเองนะครับนะ นี่นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยประมาณ 10,000 องค์นะครับ 10,000 เหรียญนะครับนี่คือเนื้อทองทิพย์นะฮะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับคือเนื้อทองทิพย์นะครับนะ ขนาดขององค์พระนะครับประมาณเท่าเหรียญ10นะครับขนาดเท่าเหรียญ10นะฮะเป็นขนาดกำลังดีนะครับเลี่ยมสามห่วงสวยๆเลยวันนี้นะผมเพิ่งได้พระมานะครับเพิ่งมาจากขนส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็รีบเอาเหรียญมาให้ชมกันนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องให้ดูนะครับไม่ทราบว่าจะคมชัดหรือเปล่านะเพราะว่า แสงไม่ค่อยดีเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะลูกค้านะ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับนี่ องค์พระลูกค้า สวยมากๆนะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ พิมพ์นั่งยองกระบองเอียงครับไม่เหมือนใครนะครับนะนี่ประดิษฐานอยู่ข้างองค์พระพุทธชินราชนะครับ ใครที่เคยไปกราบพระพุทธชินราชจะเห็นนะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับและก็อารวกยักษ์นะซึ่งเป็นเสนาบดีนะของท้าวเวสสุวรรณนะ ประดิษฐานอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่ สวยๆเหรียญสวยจริงลูกค้าเพียงแต่ว่า แสงไม่ค่อยดีเนาะนะครับ นะก็ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ เหรียญสวยจริงครับอันนี้คือมันมืดแล้วนะเสียงไม่ค่อยแสงไม่ค่อยดีนะครับ นี่เหรียญสวยเลยเห็นไหมมีการตอกโค้ดนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตอกโค้ดเป็นถุงเงินถุงทองครับลูกค้านี่ ก็มีอักขระยันต์ด้านในนะแล้วก็มีอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับนะเหรียญน่าใช้นะครับเพราะว่า พระเกจิอาจารย์เนี่ย120 รูปนะก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะที่ผมเห็นเลยก็มีหลวงพ่อพัดด้วยมีหลวงพ่อทองหลวงปู่บุญมาหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หลวงพ่อเหินนะสำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรพญาทาน นะโอ้หลวงอุ้ยหลายเกจิดังๆหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธด้วยนะเกจิดังๆณปัจจุบันเนี่ยไปร่วมปลุกเสกทั้งหมดเลยนะครับนะ ท่านคิดเอาแล้วกันว่าเหรียญน่าใช้ไหมผมอยากได้มาห้อยคอเลยนะผมอยากเลี่ยมขึ้นคอเลยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นนี่ เป็นปลาตะเพียนคู่นะโอ้ยเกล็ดปลาลูกค้าครับโอ้โหดู ปลาตะเพียนคู่นูนๆเลยครับนี่เห็นไหม เด่นเรื่องโชคลาภอยู่แล้วครับนี่ปลาตะเพียนคู่ฮะ แล้วนูนแบบโอ้โหลูกค้าดูครับ สวยจริงฮะอาจจะแสงไม่ค่อยดีนะ นี่ครับเห็นไหมฮะ รายละเอียดของปลานี่ขนาดแสงไม่ค่อยดีนะเห็นชัดเลยฮะ เนี่ยท้าวเวสสุวรรณเราก็นูนๆเลยครับนี่ เห็นไหมองค์ท่านเนี่ยจะนูนออกมาเลยฮะ ท้าวเวสสุวรรณก็นะฮะท่านเป็น หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะฮะผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาทางด้านทิศเหนือนะครับนะท่านเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งปวงนะครับใครที่นะกลัวผีนะครับขวัญอ่อนนะควรจะบูชาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับนะวัด พระพุทธชินราชจัดสร้างเองนะครับเป็นของวัดจัดสร้างเองนะไม่มีผู้ใดมาแอบแฝงหรือจัดสร้างนะครับนะนี่ของวัดจัดสร้างเองนะครับลูกค้าเก็บได้สบายใจเลยนะฮะจำนวนการสร้างประมาณ 10,000 เหรียญนะโดยประมาณนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเดี๋ยว ให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะ หน้าพระสวยๆนะลูกค้าเห็นไหม ไม่เหมือนใครด้วยนะครับเลี่ยมสามห่วงสวยๆเลยนะครับนี่นะฮะ ผมจะเปิดแบ่งปันนะครับที่ ใครอยากได้เนาะเดี๋ยวเปิดแบ่งปันให้นี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับ ผมมีเนื้อเดียวนะครับนะมีเนื้อทองทิพย์นะครับ นะฮะก็เปิดแบ่งปันไปที่เหรียญละ 300 บาทนะครับในกลุ่มเปิดเหรียญละ 400 นะ ใครไม่เชื่อลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็เปิดแบ่งปันนะครับราคาเบาๆเนาะเหรียญละ 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็มีค่าส่งนะครับ 50 บาทนะครับ ใครรับเหรียญหนึ่งก็มีค่าส่ง 50 บาทเนาะนะครับ ใครรับ 3 เหรียญก็โอนส่งฟรีนะฮะใครเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งนะครับ70 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสวยๆให้ชมกันนะครับ ลูกค้า เพราะว่า ตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็ ประมาณ1 ทุ่มนะครับนะเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะครับ ก็เปิดไฟในแสงไม่ค่อยสวยนะครับนี่ แต่พระสวยอยากจะให้เห็นจริงๆนะลูกค้านะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกดีด้วยนะครับนะคือเหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ ออกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารโดยตรงจังหวัดพิษณุโลก วัด พระพุทธชินราชนะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย มีอายุถึง 665 ปีนะครับนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมลูกค้าสวยๆเนื้อทองทิพย์นะเขาเรียกว่าทองคำคนจน ผมมีแบ่งน้อยนะลูกค้า ผมได้มาเพียง 30 เหรียญเท่านั้นนะบอกได้เลยนะ ผมมีแบ่งแค่ 30 เหรียญนะลูกค้านะใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทรนะครับแฟนเพจ Facebook ลุ้นเนื้อสินเดิม เบอร์โทรก็ 095 325 7778 ID Line ก็ TUMTAM 602 นะครับนะผมรีบมารีวิวให้ดูนะครับ ผมเพิ่งได้พระมานะครับผมตื่นเต้นนะผมอยากได้ ผมก็จะเหลือเก็บไว้บ้างเป็นบางส่วนนะครับนี่ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญมหาโภคทรัพย์ลูกค้านะครับปลุกเสกถึง2วาระนะครับนะฮะ มีพระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกย้ำอีกรอบ 121 รูปพิธียิ่งใหญ่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายชื่อ พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกให้ชมที่หน้าจอนะครับ ใครที่อยาก จะทราบว่ามีองค์ไหนเข้ามาปลุกเสกกันบ้างนะครับ โอเคนะครับใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะ ผมจะแจ้งเลยในการติดต่อไว้ที่หน้าจอนี้นะครับนะ ตามมุมเนี่ยลูกค้าสังเกตดูนะ ตามมุมนะครับ จะมีเบอร์โทรมี ID Line มีเพจ Facebook นะครับนะให้ติดต่อเช่าบูชากันนะ ลูกค้าก็ลองสังเกตดูนะฮะตามมุมนี้นะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ